แลกเปลี่ยนกันนะครับโดยวันนี้กติกามีอยู่นะครับเพื่อให้การพูดคุยวันนี้รวมถึง ท่านผู้ฟังทุกท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเนี่ยได้ติดตามได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ได้ติดตามได้อย่างสนุกสนานพอสมควรนะครับนะมีกติกาก็คือนะครับกติกาคือนะครับทั้งสองท่านจะเริ่มโดยการนำเสนอนะครับนะ มุมมองและข้อมูลนะที่ น่าสนใจที่มีประโยชน์นะครับจากมุมมองของแต่ละท่านนะครับซึ่งแน่นอนแต่ละท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับคงจะใช้เวลาไม่น้อยนักทีเดียวนะครับเดิมคุยกันไว้ว่า ไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับนะนั้นก็ขอให้ทั้งสองท่านพยายามที่จะอยู่ ในเวลานะครับนะผมว่าอยู่บนเวทีนี้ผมเป็นใหญ่นะครับผมเป็นใหญ่เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเหลือ5นาทีผมวานเจ้าที่ข้างล่างช่วยชูป้ายนิดนึงนะครับนะเราจะได้มีเวลานะครับหลังจากที่ทั้งสองท่านแล้วพูดคุยแล้วเนี่ยจะได้มีเวลาในการแลกเปลี่ยนกันไม่ว่าจะเป็นทั้ง อาจารย์เจษฎาแล้วก็อาจารย์มนัสนะครับไม่ว่าจะเป็นจากด้านล่างด้วยก็ตามนะเข้าใจว่าวันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิจากหลายๆที่มาแล้วก็พวกเราเองที่สนใจสามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับผมเอาละครับผมคงจะ กำหนด ว่าเราคงจะเริ่มกันเลยดีไหมครับเพราะเราคงนั่งรอกันนานแล้วนะครับนั่งรอกันนานแล้วครับเราคงจะเริ่มจากเจ้าบ้านก่อนนะครับโทษครับอาจารย์ คลิกออก ขออนุญาตว่าเรียนเชิญอาจารย์มนัสช่วย กล่าวก่อนนะครับในช่วงเซสชันแรกหลังจากนั้นเราจะไปที่อาจารย์เจษฎานะครับครับเรียนเชิญครับอาจารย์ครับ
เรียนท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดท่าน วิทยากร ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะฮะก็ ท่าน ชาวอุบลราชธานีฮะทุกภาคส่วนนะที่วันนี้ก็เราได้จัดเสวนาเรื่องนี้นะฮะ ก็จะเห็นว่า เรื่องบั้งไฟพญานาคนี่เป็นเรื่องที่มีผลกระทบต่อสังคมอย่างแพร่หลายนะฮะก็ ในฐานะที่ผมเป็นผู้ที่มีชื่อถูกกล่าวขานว่า ได้ศึกษาเรื่องนี้นะฮะก็ ถือว่ามีความจำเป็นต้องรับผิดชอบต่อสังคมในส่วนที่ เราจะต้องมาตกผลึกความรู้เรื่องนี้ด้วยกันนะฮะเพื่อที่จะได้แนวปฏิบัติที่สามารถนำประโยชน์มาสู่สังคมและประเทศชาตินะฮะ ในการที่จะชี้นำสังคมและประเทศชาติไปในทางที่เหมาะสมนะฮะในเรื่องของปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคนะฮะ ปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคนั้นเป็นปรากฏการณ์ที่มีลูกไฟ สีแดงม่วงหรือสีแดงอมชมพูหรือสีแดงอำพันมนๆนะฮะขนาดเท่ากับไข่เป็ดไข่ไก่ขึ้นในแหล่งน้ำในแถบลุ่มแม่น้ำโขงนะฮะ แล้วก็ ขึ้นสูงขึ้นไปประมาณ2 เมตรถึง100 เมตรนะฮะเวลาที่จะอยู่บนอากาศก็อยู่ประมาณ 5-10 วินาทีแล้วก็ ดับหายไปทั้งที่ ลูกยังโตอยู่แล้วก็ ไม่โค้งตกลงมาไม่มีเขม่าไม่มีเปลวก็ไม่มีเสียงนะฮะ แล้วก็ สิ่งเหล่านี้นี่เป็นสิ่งที่ท้าทายโลกวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันมากนะฮะ ก็ เรื่องนี้มีประเด็นอยู่ก็คือเรื่องของ หลักที่แต่ละคนได้ยึด เพื่อที่จะเป็นหลักในการพิงนะฮะ สามหลักด้วยกัน หลักที่หนึ่งคือ หลักของการเห็นด้วยตาตนเอง คือส่วนใหญ่คุณจะบอกว่าเห็นกับตาตนเองมาแท้ๆอะไรเงี้ยนะฮะคือพอถึงขั้นเห็นกับตาตนเองนี่ก็ ไม่อยากทำอะไรเพิ่มเช่นไม่อยากไปถ่ายรูปเอามาดูว่ามันใช่ไม่ใช่นะฮะ คนจำนวนมากเป็นแบบนี้ นะฮะ การที่เห็นกับตาขึ้นกับตาตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ ทุกคนเชื่อว่ามันเป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นยังไงไม่รู้แต่มันเกิดขึ้นแน่ไม่อาจสามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลทางวิชาการหรือวิทยาศาสตร์ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้น ในส่วนนี้ก็จะมี2กลุ่มหลักๆคือกลุ่มที่มีภูมิความรู้ในเรื่องของ วิทยาศาสตร์ก็จะบอกว่ามันน่าจะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ นะฮะ โดยคำว่าปรากฏการณ์ธรรมชาติหมายถึงสิ่งที่ไม่ได้กระทำโดยมนุษย์นะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นหรือสังเกตเห็นบนโลกที่ไม่ได้เกิดขึ้นโดยฝีมือมนุษย์นะฮะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติด้วยสายตาเขามองดูเนี่ยไม่ใช่ สิ่งที่เกิดขึ้นด้วยฝีมือมนุษย์เขาก็บอกว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ แต่อีกกลุ่มหนึ่งนี่ก็จะมีความเชื่อในเรื่องของ เหนือธรรมชาติก็คือเชื่อว่า เมื่อตัวเองไม่มีองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ตัวเองก็จะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติดังนั้นบางครั้งการ ให้ความคิดเห็นในเรื่องนี้เนี่ยจะกระทบความรู้สึกของคนเพราะบางทีบอกว่า ไม่อยากจะลบหลู่ ความเชื่อของคนอื่นนะฮะ แต่ความเป็นจริงคือ เขาไม่ได้เชื่ออย่างนั้น ทุกคน เพียงแต่เขาเห็นว่ามันเกิดขึ้นและเห็นกับตาว่ามันเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่มนุษย์ทำเท่านั้นเองนะฮะ ขัดอกขัดใจก็เลยเกิดการประท้วง กรณีทีวีไปทั่วประเทศเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะครับ กลุ่มที่สองนะฮะก็คือกลุ่มที่ อิงหลักวิทยาศาสตร์นะฮะ ก็ได้แก่นักวิชาการทั้งหลายก็ถือว่าอาจารย์ เจษฎาท่านมีความกล้าหาญนะฮะ เพราะว่าการที่จะบอกเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินั้น เป็นการฝืนหลักทางฟิสิกส์ ไม่มีก๊าซอะไรครับที่ขึ้นมาเป็นดวงกลมๆและลอยไปได้ ถ้าไม่ระเบิดปั้งระดับ นะฮะก็พุ่งไปลำยาวๆ เพราะฉะนั้นคือเหตุผลที่นักวิชาการกลุ่มนี้จะค้านนะฮะ ตั้งแต่อาจารย์ดร.มนตรีบุญเสนอ หลายๆท่านอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ก็อยู่ในส่วนนั้นด้วย ก็เป็นเรื่องที่คาดได้อยู่แล้วว่าจะเกิดเพราะว่า หากว่า วิทยาศาสตร์ปัจจุบันไม่มี หลักวิชาใดจะสามารถอธิบายได้เขาก็ต้องยืนกระต่ายขาเดียวว่าไม่ใช่ปรากฏการณ์ธรรมชาติ กลุ่มที่3คือกลุ่มที่ มีผลงานวิจัย ที่กระทำด้วยตนเอง ยืนยันว่ามัน น่าจะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ ซึ่ง กลุ่มที่3เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีแต่ผมเท่านั้นนะที่จะมีผลงานวิจัยอย่างนี้อยู่ ผมคือคนที่อยู่ในกลุ่ม1และกลุ่ม3นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็ เห็นมันชัดๆว่ามันขึ้นกับตาตนเองเนี่ยประมาณ 4-5 เมตรเนี่ยประมาณ 4-5 ครั้ง ผมไปดูมาแล้ว25 ปี นะฮะผมไปดูบั้งไฟพญานาคมาแล้ว25 ปี มีอยู่ประมาณ 2-3 ปีที่ผมเห็นขึ้นใกล้ๆมันมีเสียงน้ำกระจายเลยฟุบขึ้นมาเลยนะฮะเสียงน้ำกระจายแล้วก็ลุกขึ้นมาเป็นดวง คือคนลุกเลยฮะนึกว่า สงสัยมนุษย์ต่างดาวแน่ถ้าเป็นมนุษย์ทำ ตั้งแต่นั้นมาก็เลยคิดว่าเราจะอธิบายยังไง เพราะฉะนั้นเฟสนี้ของผมนี่จะไม่เหมือนของอาจารย์เจตเพราะอาจารย์เจตยังไม่เคยเห็นไม่เคยมาดูฮะ เพราะเรื่องนี้ก็อาจารย์สมภพเองก็มายังไม่เห็นใกล้ๆ สักวันถ้าอาจารย์เจตได้เห็นใกล้ๆอย่างผมก็อาจจะไม่แตกต่างจากผมมากนัก ก็ภาวนาว่าอาจารย์จะได้เห็นในปีหน้าเราไปดูด้วยกันนะฮะ เพราะนั้นเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ซีเรียสอะไรฮะเพราะว่า เราพูดในแง่ของวิชาการว่าทำอย่างไรเราจะตกผลึกความรู้ด้วยกันนะครับเพราะว่าผมเริ่มจากการมองว่า มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแต่ไม่รู้สาเหตุเพราะเห็นกับตา ใกล้ๆเลยนะฮะส่วนอาจารย์เจตยังไม่ได้เห็นแต่อาจารย์เริ่มจากการเห็นเบาะแสของการที่มีเบาะแสบางอย่างที่สื่อว่ามีมนุษย์ทำเลียนแบบขึ้นมา ถ้าเราเอาสองภาพที่มาต่อกันก็จะได้เป็นภาพของบั้งไฟพญานาคที่สมบูรณ์แบบ ภาพวิดีโอนี้ก็จะให้ดูนะฮะว่าหลังจากที่ผมกระตาในครั้งนั้นแล้วนะฮะซึ่ง ผมก็ได้ เอา วิดีโอของ ช่อง 5 ซึ่งถ่ายภาพติดครั้งแรกเมื่อปี 2534 ที่พวกเราเห็นเนี่ยบนจอทีวีขณะนี้นะฮะ จะเห็นว่า ลูกบั้งไฟพญานาคที่ขึ้นจากตำแหน่งที่ผมเห็นเนี่ย น่าจะไม่เกิน 30 เมตร 40 เมตร และมีอยู่ประมาณ 2-3 ลูกขึ้นประมาณ 4-5 เมตรน้ำกระจายเลยฮะก็คือตรงนี้แต่ว่าไม่อยู่ในภาพนี้ภาพที่เห็นนี่เป็นกลุ่มของ บั้งไฟพญานาคที่ขึ้นมาตรงประมาณ 30 เมตรห่างจากตลิ่งของวัดไทยพลวิสัยซึ่งบังเอิญช่อง 5 ถ่ายภาพติดพอดีถ่ายวิดีโอติด จะเห็นว่ามันไม่เหมือนกระสุนสองวิถีนะฮะ หนึ่ง มันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แล้วในสภาพของลูกไฟที่ขึ้นไปกลางอากาศระดับหายไปไม่มี เป็นการบังคับมันว่ามันต้องเป็นแก๊สนะ ถ้าเป็นของแข็งก็ต้องหล่นลงมา ถ้ากระสุนสองวิถีมันขึ้นไปเนี่ย เนื่องจากเป็นของแข็งที่มีน้ำหนักมากกว่าอากาศแรงผลักโดยดินปืนนะฮะ มันจะพุ่งเป็นเส้นตรงไปเลยนะฮะ ไม่แฉลบซ้ายแฉลบขวาเหมือนบั้งไฟพญานาค ถ้าบั้งไฟพญานาคขึ้นมาเป็นพวงเยอะๆนี่มันจะมีการแฉลบเพื่อเราก็เห็นอยู่นะฮะ นะ ภาพนี้ผม ถ่ายดูนะฮะผมก็จะถ่าย ประมาณเป็นร้อยเป็นพันรอบ ก่อนที่จะนำมาศึกษาอย่างจริงจังว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะฮะ เห็นว่าไม่เหมือนกระสุนสองวิถีนะครับเห็นไหมมันจะติดไฟไม่นานนักก็ดับเลยถ้ากระสุนสองวิถีมันจะติดอยู่นานแล้วพุ่งเป็นแนวถ้ายิงปืนเนี่ยมันจะวิ่งเป็นแนว7ลูกเลยวิ่งเป็นเส้นตรงเปี้ยเลยนะฮะ ไอ้นี่มันไม่มันจะมีแฉลบซ้ายแฉลบขวา สภาพมันเหมือนอะไรใช่ไหมฮะ ดูจากภาพวิดีโอที่เห็นเนี่ย ตรงกลางเนี่ยเป็นน้ำนะฮะประมาณ30 เมตรตรงนั้นนะ ไม่มีคนอยู่ มันเหมือนเราปล่อยฟองอากาศจากก้นตู้ปลา แล้วน้ำมันไหล น้ำที่มันไหลเนี่ย ฟองอากาศบางส่วนจะขึ้นไปทวนน้ำ อีกบางส่วนจะแฉลบไปตามน้ำ ตามน้ำก็มากกว่าทวนน้ำเล็กน้อยขึ้นตรงกลางก็มีขึ้นทวนก็มีขึ้นไปตามน้ำก็มีปกติก็จะมี ได้หลายทิศทางแต่อย่างไรก็ตามเมื่อขึ้นไปแล้วมันไม่ตรงเดี่ยวมันก็จะแฉลบเล็กน้อยนะแล้วก็ดับหายไปความสูงไม่เกิน 200-100 เมตร ข้อมูลนี้มาจากการวิจัยล่าสุดที่ ส่งทีมวิจัยไป ทำ cross sectional analysis ของผู้ที่เคยพบเห็นปรากฏการณ์นี้ในรัศมีประมาณ 5 เมตร จำนวน 55 คน ก็จะได้คำตอบมาว่า ระยะเวลาที่บั้งไฟขึ้นประมาณ 5-10 วิจริงๆไม่ถึง